เป็นคู่รักที่หวานไม่เคยแผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่ของอเล็กธีรเดชกับโบเมลดา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่เพิ่งจะไปทริปทะเลด้วยกันอย่างสุขสันต์พร้อมหน้าทั้งสองครอบครัว ล่าสุดนะคะอเล็กกับโบก็บินไปพักผ่อนต่างประเทศด้วยกันที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งสาวโบเมลดาก็โพสต์โมเมนต์สุดสวีทกำลังกำลังเดินเที่ยวชมเมือง และมีหวานใจอย่างพี่อเล็กคอยดูแลไม่ห่าง เรียกว่าความรักครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าคลั่งรักสุดๆไปเลยทั้งอเล็กธีรเดชกับโบเมลดา